อนที่5อย่าลืมสิว่าเจ้าเป็นพระชายาของข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ดังนั้น สิ่งที่ข้าทำกับเจ้าสมเหตุสมผลแล้ว เอาละถึงเวลาที่ข้าต้องไปทำธุระแล้ว อย่าคิดถึงข้ามากล่ะ งงฮะสติกลับมาเอ๊ะ ไอ้บ้านั่นเอาเปรียบฉันอีกแล้ว จริงสิยูยะล่ะ ฮะ อายายงามงามฉันโดนไอ้บ้านั่นแกล้งแต่นายกลับนอนอย่างสบายเหรอ ตื่นนะ เดี๋ยวเจ้าก็ชินกับมันในเรื่องนี้แหละ หากข้าเข้าไปยุ่งมากเกินไปต่อไปเจ้าก็ เดี๋ยวนะ นายอธิบายมานะว่าเดี๋ยวก็ชินแปลว่าอะไร อย่าหลับนะ ตื่นเดี๋ยวนี้ ยูยะ ยูยะ เหมือนว่าองค์หญิงแห่งมิทนิจะเป็นคนอารมณ์ร้อน ดูแล้วว่ายูยะไม่น่าเชื่อถือไม่ได้ ฉันต้องหาทางกลับยุคปัจจุบันให้เร็วที่สุด หืม นั่นมันคนอ้วนที่แกล้งคนข้างถนนเมื่อวานไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วยล่ะ พวกเขาไปที่วังทำไมน่ะ ทำความเคารพองค์ชายอาเคนาเตน องค์ชายอาเคนาเตนทรงทราบจุดประสงค์ในการมาเยือนของพวกท่านแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าท่านจะมาด้วยตนเอง แม่ทัพใหญ่ เฮเรมบู รีเซียเสนาบดี เครวันเซ อาเคนาเตนกล้าจัดการคนของข้า ทำไมข้าจะมาแก้แค้นด้วยตัวเองไม่ได้ล่ะ ท่านริเซียนพูดเกินไปแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อรักษาความยุติธรรมให้กับคนใจบุญผู้น่าสงสารผู้นี้ ซึ่งถูกโจมตีบนถนนในขณะที่พยายามเรียกร้องสิ่งที่เป็นของเขา และลูกหนี้ของเขาก็ยังทำทีเป็นคนไร้เดียงสา ทุยไร้ยางอาย แต่งตัวเหมือนนักบวชแต่พูดจาได้หน้าซื่อใจคด อ๋อ เป็นเช่นนี้หรือ เท่าที่ข้ารู้ เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้ชื่อทุตโมสหลอกลวงพ่อของหญิงสาวคนนั้น ทำให้ครอบครัวต้องถูกทำลาย ทำไมหรือ เพียงเพราะคนคนนี้บริจาคเงินให้กับวิหารอามุนมากขึ้นทุกปี ท่านนักบวชก็ยินดีจะสร้างเรื่องราวให้เขาหรือ ไต่เท้า พูดอะไรก็ระวังด้วย สุดท้ายแล้วก็ต้องทำตามพระประสงค์ขององค์เทพอามุน ในเมื่อองค์ชายอาเคนาเตนเป็นทายาทของฟาโรห์ ควรเชื่อในพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่หรือ หืม ผู้ชายคนนี้กล้าดียังไง ถึงใช้พระเจ้ามาข่มขู่ไอ้บ้านั่นน่ะ แต่ยูยะบอกว่าฟาโรห์ให้ความสนใจกับ พระ ประสงค์ของพระเจ้ามาก ไอ้บ้านั่นคงไม่ก้มหัว ให้คำพูดไร้สาระนั่นจริงๆหรอกนะ <laughs> พระประสงค์ของพระเจ้าหรือ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าจริงๆ เช่นนั้นคงเป็นพระประสงค์ของเทพอามูนที่ข้าต้องฆ่าเจ้า ตอนที่6เขาฆ่าคน นี่เขาทำจริงๆเหรอ แม้ฉันจะรู้ว่าอียิปต์โบราณที่ฉันอาศัยอยู่นั้นเป็นยุคที่โหดร้ายร้ายกาจมาก จนถึงตอนนี้ฉันก็เพิ่งเข้าใจอย่างกระจ่าง คำว่าโหดร้ายสองคำนี้สร้างชื่อด้วยเลือดและกระดูก เจ้าทำไมเจ้า ทำไมหรือ นักบวช ลาโมคัดค้านการกระทำของข้าหรือ ข้าบอกแล้วนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า หรือว่า นักบวชราโมถือว่าตัวเองเป็นทายาทของฟาโรห์มากกว่าข้า เข้าใจเจตนาหรือเจตจำนงของพระเจ้ามากกว่าหรือ ไม่ได้ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ ฮ่าฮ่า องค์ชายอาเคนาเตนล้อข้าเล่นแล้ว นอกจากฟาโรห์ท่านก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าที่สุด ยุคนี้อันตรายเกินไปสำหรับฉัน เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ส่วนหญิงสาวคนนี้ข้าจะนำตัวไปด้วย ไม่นะ ข้าไม่อยากไปกับเขา องค์ชายอาเคนาเตนได้โปรดช่วยข้าและท่านแม่ด้วย <laughs> เจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไร ก่อนที่จะมาที่นี่ท่านเคยบริจาคครอบครัวของเจ้าให้วิหารแล้ว ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ เจ้าก็เป็นคนของวิหารแล้ว เฮ้อ วางใจเถอะ กลับไปกับข้า ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ทำเช่นนั้นไม่ได้หรอก ฮะ นางเป็นคนของข้า ไม่ต้องให้นักบวชมาดูแลหรอก เจ้าเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรบอกว่านางเป็นของเจ้า เท่าที่ข้ารู้ คนเดินดินและสิ่งของทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ล้วนเป็นของฟาโรห์ ประโยคนี้ถูกต้องหรือไม่ ถูกต้อง ไม่ทราบว่าในฐานะที่ท่านเป็นทายาทของฟาโรห์ ท่านมีสิทธิ์นี้หรือไม่ มี เช่นนั้นข้าต้องการให้ท่านมอบทั้งครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ให้ข้าได้หรือไม่ ได้แน่นอน ดีมาก นางเป็นของข้าเจ้าไปเถอะ องค์ชายอาเคนาเตน ไม่ทราบว่าท่านนี้เป็นใคร ขอรบกวนท่านแนะนำตัวหน่อยได้หรือไม่ ได้แน่นอน นี่คือชายาคนใหม่ของข้า และอาจเป็นราชินีในอนาคต ในเมื่อนางเห็นสิ่งที่ชอบเช่นนั้นนักบวชนารโมทก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเสียสละให้นาง ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ปฏิเสธ ตอนที่7 นี่คือชายาคนใหม่ของข้า และอาจเป็นราชินีในอนาคต ในเมื่อนางเห็นสิ่งที่ชอบเช่นนั้น นักบวชซาลโมก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องสละให้นาง ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ปฏิเสธ พะยะค่ะ เอาละเจ้าไปได้ พะยะค่ะ เจ้ามาถูกเวลาจริงๆฮึทำไมเจ้าถึงตัวสั่นล่ะ ปล่อยข้านะ เจ้า เดี๋ยวก่อน พวกเจ้าสองคนจัดการผู้หญิงคนนั้น ข้าไปก่อน พะยะค่ะ เดี๋ยวก่อน เนเฟติ หยุดนะ จู่ๆ เจ้าก็วิ่งหนีทำไมน่ะ นี่เจ้า เจ้าปล่อยข้านะ ฮะ เจ้ากำลังตัวสั่นหรือ เจ้ากลัวข้า ตอนที่เจ้าหยาบคายกับข้า เจ้ายังไม่กลัว ตอนนี้พอข้าฆ่าคนตายเจ้าจึงกลัวข้าหรือ ปล่อยข้านะ ข้าจะกลับ กลับไปไหน มิทมิก มิทนิกหรือ อย่าลืมสิว่าเจ้าถูกส่งมาเป็นของระวังจากสงคราม ไม่รู้หนังสือ อีกทั้งไม่มีทักษะการใช้ชีวิต ออกไปจากที่นี่เจ้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ นอกจากข้างกายข้าแล้ว เจ้าไปไหนไม่ได้อีก หืม อ่ะ นี่เจ้ากล้า องค์ชายท่านทรงทำอะไรอยู่คนเดียว องค์ชายทรงเป็นอะไรไปพะยะค่ะ ข้าโกรธเคืองผู้หญิงคนหนึ่ง องค์ชาย แต่ว่า ความคิดที่นางจะไปจากข้า ข้าอดไม่ได้ที่จะโมโหจนลุกเป็นไฟ ยูยะ ท่านนาเฟดี ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือข้าถึงสองครั้ง ต่อไปนี้อินาจะอยู่เคียงข้างและดูแลท่านเป็นอย่างดี ตอนที่8ยูยะ องค์หญิงนาเฟดี ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือข้าถึงสองครั้ง ต่อไปนี้อินาจะอยู่เคียงข้างและดูแลท่านเป็นอย่างดี ที่แท้ก็เป็นเจ้า รีบลุกขึ้นเถอะ พูดเกินจริงไปแล้ว อีกอย่างข้าก็ไม่ใช่คนเดียวที่ช่วยเจ้า องค์หญิงนาเฟติล้อข้าเล่นแล้ว หากไม่ใช่เพราะท่าน ข้าคงหนีไปไหนไม่ได้ ต่อหน้าเหล่าผู้ที่มีอำนาจข้าทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ ตั้งแต่ที่ฉันมาที่นี่ ด้านหนึ่งฉันโทษยูยะ แต่ในอีกด้านหนึ่งฉันก็ได้รับการปกป้องอย่างสบายใจ แม้อยากจะช่วยชีวิตผู้คน ก็ต้องพึ่งพาอำนาจของคนผู้อื่น ไม่รู้หนังสืออีกทั้งไม่มีทักษะการใช้ชีวิต ออกไปจากที่นี่เจ้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ ถูกต้อง พูดตามตรง ฉันเป็นคนที่ไร้อำนาจที่สุด องค์หญิง ท่านเป็นอะไรเพคะ ในเมื่อรู้แล้วว่าเป็นปัญหาอยู่ที่ไหน ก็ต้องรีบหาทางแก้ไข เจ้าชื่ออินาใช่หรือไม่เพคะ ดีมากอินา เรามาประชุมทบทวนกันเถอะ เอ๊ะ องค์ชายทรงเป็นอะไรไปน่ะ ข้าเห็นเขาเหม่อลอยมานานแล้ว เฮ้อ องค์ชาย ในเมื่อท่านเป็นห่วงองค์หญิงมาก ทำไมไม่กลับไปเล่าพะยะค่ะ ที่นี่ยังมีอะไรอีกมากที่ต้องจัดการ หวังว่าท่านจะไม่ทำให้ข้าเสียเวลานะพะยะค่ะ มีแต่เจ้าคนเดียวที่กล้าพูดกับข้าเช่นนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่องค์ชายทรงเลือกให้ข้าอยู่เคียงข้างไม่ใช่หรือพะยะค่ะ จะว่าไปแล้วผู้หญิงที่ทำให้องค์ชายทรงหวั่นไหวก็หาได้ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ข้าก็ควรช่วยเหลือท่าน ก็แค่ เดี๋ยวนะ เจ้าพูดว่าหวั่นไหวหรือ เจ้ากลับไปเลย เฮ้อ จริงๆเลย ทำไมมือใช้แรง มือของแกยังแข็งแรงเหมือนตอนเด็กๆเลยล่ะ แต่กล้าดีอย่างไรมาบอกว่าข้าหวั่นไหวกับผู้หญิงคนนั้น องค์ชาย จะเป็นไปได้เช่นไร ใครบอกว่าไม่รู้หนังสือ เจ้าไม่เคยได้ยินหรือว่าทุกคนเท่าเทียมกัน องค์หญิง องค์หญิง เบาเสียงหน่อยเพคะ คำนี้พูดไม่ได้นะเพคะ ในอียิปต์ผู้ที่ต้องเคารพสูงสุดคือฟาโรห์ รองลงมาคือองค์ชายทั้งสองและสถานะต่ำสุดคือสามัญชน ในฐานะสามัญชน สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงคือดูแลบ้านและมีลูกให้สามี เราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ต่ำต้อยที่สุด ดังนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำเรียนไร้สาระ สิ่งที่มีชีวิตที่ต่ำต้อยที่สุดอะไรกัน ตอนที่9เราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ต่ำต้อยที่สุด ดังนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำเรียน ไร้สาระ สิ่งที่มีชีวิตที่ต่ำต้อยที่สุดอะไรกัน มองดูแม่น้ำ ในที่ ล้อมรอบทั้งอียิปต์ บทกวีอียิปต์หลายเล่มต่างเรียกมันว่าแม่ นักกวีล้วนใช้ภาพลักษณ์ของผู้หญิงเพื่ออธิบายถึงสายน้ำแห่งชีวิต หรือว่าเจ้าคิดว่า นางต่ำต้อยหรือ อีนา สิ่งสำคัญก็คือมนุษย์จะดูถูกตัวเองไม่ได้ แม้แต่ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เรียนรู้ จนกว่าเจ้าจะได้รับความรู้ทุกประเภท เจ้าจึงจะรู้ว่าชีวิตของเจ้าเต็มไปด้วยความเป็นไปได้จริงๆ และโลกนี้เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ที่เจ้าคาดไม่ถึง ดังนั้นอย่าประเมินค่าตัวเองต่ำไป อีนา เจ้าไม่อยากรู้หรือว่าความเป็นไปของเจ้าอยู่ที่ใด ยิ่งไปกว่านั้น คนสองคน เรียกด้วยกัน สามารถมีประสิทธิภาพ มากกว่าคนคนเดียวได้ หากเจ้า ไม่อยากให้คนอื่นรู้ เราก็แอบ คงจะไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้ง เมื่อครู่เจ้าพูดอะไร เจ้าคิดจะพาสาวใช้ไปเรียนหนังสือหรือ ทำไมเขาถึงกลับมาเวลานี้ล่ะ อยู่ยาก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ไม่สิ ฉันตัดสินใจที่จะพึ่งกำลังของตัวเองไม่ใช่เหรอ ฉันจะต้องคิดหาวิธีเอง ที่จริงแล้วเป็นความคิดของข้าเอง ไม่เกี่ยวกับองค์หญิงเพคะ อีนา เจ้ากำลังพูดไร้สาระอะไรน่ะ นี่เป็นความคิดของข้า องค์ชายอาเคนาเตน อย่าทรงฟังเรื่องไร้สาระขององค์หญิงนะเพคะ ความคิดนี้ข้า พอแล้ว หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ เรื่องที่นางเข้าวังก็ไม่ใช่ความลับ ดังนั้นเจ้าควร เรียกนางว่าอะไร พระชายา แบบนี้ดีกว่าเยอะเลย ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง ชื่อเรียกกันเหรอ เอาล่ะ เจ้าออกไปก่อน ข้ามีเรื่องจะคุยกับชายาที่รักของข้า ทั้งสองท่านคุยกันดีๆนะเพคะ เอาละ ตอนนี้ก็มีแค่เราสองคน ฉันต้องหาวิธีโน้มน้าวเขา ข้าจะถามเจ้า เจ้าคิดว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเรียนหนังสือจริงหรือ เจ้าได้ยินหมดแล้วหรือ คือว่า ไม่เพียงเท่านั้น ข้ายังได้ยินว่า มีคนพูดว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เจ้ารู้หรือไม่ แค่คำพูดนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นขี้เถ้าได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้ายังจะยึดติดกับความคิดของเจ้าเองของตัวเองอยู่อีกหรือไม่ ตอนที่10เจ้าคิดว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเรียนหนังสือจริงหรือ เจ้าได้ยินแล้ว คือว่า ไม่เพียงเท่านั้น ข้ายังได้ยินว่ามีคนพูดว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เจ้ารู้หรือไม่ แค่คำพูดนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นขี้เถ้าได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้ายังจะยึดติดกับความคิดของตัวเองอยู่อีกหรือไม่ ทุกคำที่ฉันจะพูดต่อไปนี้อาจจะฆ่าตัวเองตายโดยไม่มีที่ฝัง แต่ว่า ฉันต้องต่อสู้เพื่อตัวเองสักครั้ง ใช่ ข้าคิดว่าทุกคนเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเรียนรู้ ไม่ควรเป็นอภิสิทธิ์ที่สงวนไว้สำหรับเหล่าวิเซียเท่านั้น เพราะเจ้าไม่รู้หรอกว่ามีอัจฉริยะกี่คนในบรรดาสิ่งที่เรียกว่าสามัญชน พวกเขาสามารถเป็นนักรบได้ เป็นอาจารย์ได้ แม้แต่นักปราชญ์ สามารถเป็นได้ทุกอาชีพที่เจ้าสามารถจินตนาการได้ แน่นอนว่าผู้หญิงก็เช่นกัน ในดินแดนที่เจ้าไม่รู้จักมีผู้หญิงมากมาย พวกนั้นได้เรียนรู้ด้วยกำลังของตัวเอง เพื่อสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ พวกนางแต่ละคนพิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วว่าผู้หญิงมีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จได้ ตะลึง <laughs> เจ้านี่กล้าพูดจริงๆนะ ข้าไม่คิดว่าที่ตัวเองพูดมีอะไรผิด ปฏิกิริยาแบบนี้คืออะไรน่ะ คงจะไม่ไปรายงานฟาโรห์หรอกนะ ให้ตายสิ ฉันตายแน่ ยูยะรีบกลับมาช่วยฉันเถอะ ฉันกลัว ทุกคนมีศักยภาพที่ไม่สิ้นสุดงั้นหรือ ที่จริงแล้ว ข้ายอมรับว่า อะ เดี๋ยวสิ เจ้าตัวหนักนะ นาฟิติ เป็นคนของข้าเถอะ เจ้าจะล้อเล่นอะไรอีก ข้าไม่ล้อเล่น ข้าไม่ได้ล้อเล่น ข้าชอบเจ้ามาก เฮ้อ ชอบข้าหรือ เรารู้จักกันแค่ไม่กี่วัน เจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้าเลย เจ้าถามตัวเองเถอะว่าเจ้าชอบอะไรในตัวข้ากันแน่ หรือเพียงแค่ใบหน้านี้ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ นาเฟติ ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้าเป็นเรื่องจริง